สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักธรรมะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่เฮียเหลาเล่าเรื่องธรรมะ ในช่องเฮียเหลา Life Stories and Songs พบกันเป็นประจำ ทุกวันเวลา 8 โมงเช้า เติมธรรมะ เติมปัญญา เติมแรงใจ ให้ชีวิตมีพลังในทุกเช้า วันนี้เฮียมีหัวข้อดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพย์ในชีวิต ซึ่งหลายคนมักสงสัยว่า มีเงินอย่างเดียวพอไหม หรือจะใช้อย่างไรให้มีสุขทั้งชาตินี้และทางธรรม คำตอบนั้นอยู่ในหลักธรรมที่เรียกว่า โภควิภาคสี่ธรรมะที่พระพุทธองค์ตรัสไว้สำหรับผู้ครองเรือนทุกคน ว่าเงินทองควรถูกแบ่งไปใช้ในทางไหนบ้าง เพื่อให้ชีวิตไม่พังแต่พุ่งสู่สุขนิรันดร์และในตอนพิเศษนี้เฮียไม่ได้มาคนเดียวครับ เราจะได้พบกับแขกรับเชิญสองท่าน ที่จะมาร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และชวนคิดว่าทรัพย์สมบัติจะกลายเป็นทรัพย์ธรรมได้อย่างไร พร้อมแล้วไปพบธรรมะดีๆ กันเลยครับ
เคยลองคิดไหมครับว่าถ้าสมมติเรามีเงินเป็นพันล้านเลยนะ แต่แบบมีเงื่อนไขว่าห้ามใช้เลย ห้ามให้ใคร ห้ามลงทุน ฝากแบงก์ก็ไม่ได้ ต้องเก็บไว้เฉยๆเนี่ย เราจะยังดีใจอยู่ไหมครับ มันก็คงไม่ต่างอะไรกับการไม่มีเลยใช่ไหมครับ ทั้งที่คนมากมายเลยนะ ที่แบบพยายามหาเงินแทบตาย หวังว่าจะมีความสุข แต่สุดท้ายกลับได้ความกังวลมาแทน
ใช่เลยค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะที่คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องโภควิภาคสี่เนี่ยเข้ามาตอบโจทย์พอดีเลย คือมันเป็นหลักการจัดการทรัพย์สินแบบ จะว่าชาญฉลาดก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้ทรัพย์กลายเป็นภาระ แต่กลับสร้างประโยชน์สร้างความสุขจริง ๆ ทั้งในชีวิตนี้แล้วก็เผื่อไปถึงชีวิตหน้าด้วย
อ๋อครับ
มันไม่ใช่หลักเศรษฐศาสตร์อะไรซับซ้อนนะคะ แต่มันเป็นมุมมองที่เปลี่ยนเราจากแค่คนที่มีเงินเยอะๆเนี่ย ให้เป็นคนที่ใช้ชีวิตเป็น รู้เท่าทันไม่ตกเป็นทาสของเงินค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เราจะมาลองเจาะลึกหลักการ 4 ข้อนี้กัน ว่าในยุคนี้เนี่ยเราจะปรับใช้ยังไงให้มันเกิดความมั่นคงทางใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบตามทฤษฎีเป๊ะๆ แต่ให้เข้ากับชีวิตเราได้จริง ๆ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ การใช้ทรัพย์เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็ครอบครัวคนใกล้ชิด พ่อแม่ บุตรภรรยา อันนี้ดูเหมือนจะก็ตรงไปตรงมาดีนะครับ แต่ว่าในยุคที่เราบริโภคกันเยอะขนาดนี้เนี่ยคำว่าพอประมาณหรือตามสมควรที่พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ย เราจะวัดกันยังไงดีครับ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน ระหว่างดูแลให้มีความสุข กับการที่มันฟุ่มเฟือยไปแล้ว
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่สติกับปัญญาในการใช้จ่ายนะคะ ไม่ใช่แค่ทำตามความอยาก หรือทำตามที่สังคมเขาฮิตๆกัน การรู้ประมาณเนี่ย คือรู้ว่าอะไรจำเป็นจริง ๆ อะไรที่ไม่จำเป็น เป็นแค่ความฟุ่มเฟือยที่อาจจะสร้างภาระให้ใจเรามากกว่าสร้างความสุขจริง ๆ ซะอีก
อ๋อ ครับ
ความสุขจากการดูแลครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ว่าเราซื้อของแพงๆให้เขาได้แค่ไหนเสมอไปนะคะ แต่บางทีมันคือเรื่องคุณภาพความสัมพันธ์ ความอบอุ่นเวลาที่เราให้กันมากกว่า การใช้จ่ายแบบเกินตัวไปเพื่อหน้าตาทางสังคม อันนั้นอาจจะนำทุกข์มาให้ทีหลังได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือใช้โดยที่รู้ตัวอยู่เสมอนั่นเอง ทีนี้ส่วนที่ 2 ครับ เรื่องการเก็บออมทรัพย์ไว้ใช้ในยามจำเป็น ยามคับขันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา อันนี้ก็ดูเป็นหลักการวางแผนการเงินทั่วไปที่เรารู้กันดีอยู่แล้วไหมครับ ในมุมของพุทธเนี่ย มันมีความต่างหรือมีอะไรที่ลึกกว่านั้นไหมครับ
จะว่าต่างก็ต่างนะคะ ต่างกันตรงเจตนาค่ะ คือการออมในทางพุทธเนี่ยไม่ได้เกิดจากความกลัวอนาคตแบบสุดโต่งหรือว่าความตระหนี่ขี้เหนียวจนไม่กล้าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ แต่มันเกิดจากความไม่ประมาทค่ะ
ความไม่ประมาท
ใช่ค่ะ เป็นการเตรียมพร้อมอย่างมีสติ เพื่อให้ตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไม่ต้องไปเดือดร้อน ไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่น หรือไปกู้หนี้ยืมสินเวลาลำบากจริง ๆ เราจะได้รักษาศักดิ์ศรีตัวเองไว้ได้ ดูแลตัวเองได้
ครับผม
มันเหมือนเป็นการแสดงความเมตตาต่อตัวเองในอนาคตนั่นแหละค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าออม แล้วก็ยึดติดก่อนเงินไว้แน่นจนเป็นทุกข์ซะเอง อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือออมอย่างมีสติ เตรียมพร้อม แต่ไม่ยึดติดจนเป็นกังวลเกินไป น่าสนใจครับ แล้วส่วนที่3ล่ะครับ การนำทรัพย์ไปใช้ประกอบกิจการงาน หรือว่าลงทุนต่อยอด อันนี้ในยุคปัจจุบันที่การลงทุนมันซับซ้อนมาก ความเสี่ยงก็สูง คำว่ากิจการที่สุจริต หรือลงทุนอย่างมีปัญญาเนี่ย เราจะตีความกันยังไงได้บ้างครับ
ประเด็นนี้ก็ท้าทายจริง ๆ ค่ะ ในยุคนี้คำว่าสุจริตเนี่ยก็ยังคงความหมายเดิมนะคะ คือเป็นอาชีพหรือการลงทุนที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ไม่ผิดศีลธรรม แน่นอนว่าการลงทุนในตลาดทุกวันนี้มันซับซ้อนมาก แต่แก่นแท้ของหลักข้อนี้เนี่ยอาจจะเน้นไปที่การลงทุนในศักยภาพของตัวเองก่อนก็ได้นะคะ
ลงทุนในศักยภาพตัวเอง
หรือซื้อหาเครื่องมืออุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำงานของเราเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นคงในอาชีพเราในระยะยาว หรือถ้าจะลงทุนภายนอกจริง ๆ ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเยอะๆค่ะ ดูความเสี่ยงผลกระทบให้รอบด้าน ไม่ใช่แค่มองว่าจะได้กำไรเยอะๆ อย่างเดียว โดยไม่สนวิธีการ แบบนั้นก็อาจจะไม่ถูกตามหลักการนี้นะคะ
เหมือนเน้นการสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนมากกว่าแค่ตัวเลขกำไรระยะสั้น ๆ นะครับ เข้าใจแล้วครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายส่วนที่ 4 การนำทรัพย์ไปทำบุญทำทาน บริจาค หรือว่าสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวม อันนี้ก็ดูชัดเจนดีนะครับ แต่บางคนอาจจะยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือนเราเสียเงินไปหรือเปล่า
ค่ะ ในทางพุทธเนี่ยการให้หรือทานเนี่ยไม่ใช่การสูญเสียนะคะ แต่มันคือการสละออก
สละออก
ใช่ค่ะ สละความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินที่เรามีอยู่ออกไป มันเป็นการฝึกใจที่แบบทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ ในการลดความโลภความตระหนี่ในใจเรา คุณค่าจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าให้เงินมากหรือน้อยนะคะ แต่อยู่ที่เจตนาของเรามากกว่า เจตนาที่บริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยเหลือ อยากจะแบ่งปันจริงๆ
อ๋อครับ
การให้นี่แหละค่ะ ที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายในใจ เป็นบุญกุศล เป็นความสุข ความเบิกบานใจ ความอิ่มใจ ซึ่งมันเป็นความสุขที่แท้จริง แล้วก็ยั่งยืนกว่าวัตถุภายนอกเยอะเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนทรัพย์ทางโลกให้กลายมาเป็นพลังใจ เป็นเสบียงบุญที่ติดตัวเราไปได้จริง ๆ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าโภควิภาค4นี่คือ เป็นแนวทางการใช้ทรัพย์อย่างสมดุลจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องจัดการเงิน แต่เป็นการจัดการใจของเราเองที่มีต่อเงิน ให้ทรัพย์มันเป็นเหมือนเครื่องมือช่วยสร้างชีวิตที่ดี ไม่ใช่กลายมาเป็นเจ้านายเรา คอยบงการเรา สร้างทั้งความมั่นคงภายนอก และก็ความสงบสุขภายในใจด้วย
ต้องเลยค่ะ ดังนั้นสุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปพิจารณาการใช้จ่ายของตัวเองกันดูนะคะว่าใน 4 ส่วนนี้เนี่ยมีส่วนไหนที่เราอาจจะยัง ให้น้ำหนักไม่สมดุลอยู่บ้างหรือเปล่า อาจจะแบบทุ่มเทกับการออมมากไปจนไม่กล้าใช้เพื่อพัฒนาตัวเองเลย หรืออาจจะใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวมากไป จนลืมแบ่งปันหรือลืมเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต
ครับ
การลองปรับเปลี่ยนดูแม้เพียงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันเกิดความสมดุลตามหลักการนี้มากขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราพบกับความสงบสุขในใจที่มากกว่าเดิม อย่างที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้นะคะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของโภควิภาค4จัดทรัพย์สู่สุขนิรันดร์ธรรมะที่สอนให้เราไม่เพียงแค่หาทรัพย์ได้ แต่ยังรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม และต่อจิตใจเราเอง เฮียหวังว่าเรื่องราววันนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้ทบทวนมุมมองในการใช้เงิน ใช้ชีวิต และใช้ใจอย่างมีสติและสมดุลมากขึ้นนะครับ พินและแน่นอน อย่าลืม เจอกันใหม่เป็นประจำ ทุกวันเวลา 8 โมงเช้า ในเฮียเหลาเล่าเรื่องธรรมะ กับเรื่องเล่าแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพื่อคนทุกวัยทุกศรัทธา หากคุณผู้ฟังชอบเนื้อหาธรรมะแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุย แนะนำเรื่องที่อยากฟัง หรือแบ่งปันข้อคิดกันได้นะครับ เพราะเสียงของทุกท่านคือแรงใจของเฮีย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีสติ มีปัญญา และมีความสุขในทุกลมหายใจ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ